รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เร่งจัดระเบียบขอทาน ปรับปรุงกฎหมายควบคุมการขอทานให้ทันสมัยจ่อชงเข้าที่ประชุมครม.กลางเดือนนี้เตรียมรณรงค์หยุดให้เท่ากับหยุดขอทานโดยจัดทำเป็น5ภาษาครับ นายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยข้อมูลสถานการณ์การขอทานในประเทศไทยระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2557 ถึง 31 กรกฎาคม 2567 พบว่ามีการทำการขอทานรวม 7,635 ราย แบ่งเป็นคนไทย 5,001 ราย หรือว่าประมาณร้อยละ 65 และต่างด้าว 2,634 ราย ประมาณร้อยละ 35 สำหรับปีงบประมาณ 2567 พบผู้ขอทานทั้งหมด 506 ราย แบ่งเป็นคนไทย 331 ราย และต่างด้าว 175 ราย โดยพื้นที่ที่มีการขอทานบ่อยที่สุดได้แก่กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ปทุมธานี ชลบุรี นครราชสีมา และเชียงใหม่ โดยในปีงบประมาณ 2567 พบการขอทานมากที่สุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ชลบุรี เชียงใหม่ ภูเก็ต และลพบุรี นายวราวุธระบุว่าสาเหตุของการทำการขอทานมีหลายประการเช่น ข้อจำกัดทางร่างกายหรือจิตใจ ขาดโอกาสทางการศึกษา ความเชื่อในการให้เงินขอทานเป็นการทำบุญ และค่านิยมของชุมชน กระทรวงพม.จึงร่วมกับตำรวจและองค์กร NGO จัดระเบียบการขอทาน โดยบูรณาการการทำงานระหว่างเทศกิจ ตำรวจ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และหน่วยงานอื่น การจัดระเบียบในกรุงเทพมหานครจะดำเนินการ 12 ครั้ง ในเดือนสิงหาคมนี้ และในต่างจังหวัดเดือนละ 2 ครั้ง รวมถึงในงานเทศกาลสำคัญ ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้กระทรวงพม.ร่วมกับกรุงเทพมหานคร จัดกิจกรรมรณรงค์ที่หอศิลป์กรุงเทพภายใต้ทีมให้โอกาสเปลี่ยนชีวิตหยุดคิดก่อนให้ทาน จะมีการแจกพัดพร้อมข้อความระบุว่าหยุดให้เท่ากับหยุดขอทานเป็น 5 ภาษานะครับ และกระทรวงพม.จะทบทวนและปรับปรุงพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานปี 2559 โดยจะประชุมคณะอนุกรรมการเดือนละ 2 ครั้ง เพื่อปรับแก้กฎหมายให้เหมาะสม รวมถึงการพัฒนากฎหมายให้ครอบคลุม การควบคุมคุ้มครองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ขอทาน โดยเฉพาะการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงาน เพื่อจัดการกับผู้ขอทานต่างด้าว และการคุ้มครองเด็กที่ติดตามผู้ขอทาน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนามาตรการในการควบคุม และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ขอทาน และคนไร้บ้าน เพื่อสร้างสังคมไทยที่น่าอยู่ขึ้นครับ